การรู้จักทนุถนอมเก็บรักษาสมบัตินั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเก็บสะสมไปทั้งหมด ทั้งหนังสือพิมพ์ นิตยสารที่หมดอายุแล้ว เสื้อผ้าพลาสติกใบเสร็จขวดต่างๆ จนตัดใจทิ้งอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง จนของกองพะเนินเต็มบ้านแทบจะไม่มีที่นั่งที่เดินแบบนี้ อาจเข้าข่ายเป็นโรคเก็บสะสมของ HoardingDisorder คือการที่ผู้ป่วยเก็บข้าวของไว้มากจนเกินไป จนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน หรือทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเองหรือผู้อื่น ซึ่งการเก็บข้าวของมากเกินไป มักมีที่มาจากการไม่สามารถตัดสินใจทิ้งของได้ แม้ของนั้นแทบจะไม่มีประโยชน์ หรือมีโอกาสใช้ได้น้อยมากก็ตาม
คุณกำลังฟัง prd7podcast
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการบุพการีที่เคารพ EP นี้เป็น EP ที่เกี่ยวกับโรคชอบเก็บสะสมของค่ะ วันนี้พาท่านผู้ฟังมารู้จัก HoardingDisorder โรคชอบเก็บสะสมสิ่งของที่มักพบได้ในวัยสูงอายุค่ะ การชอบเก็บสะสมสิ่งของ หรือไม่กล้าทิ้งของเก่า อาจเป็นเหมือนเรื่องปกติที่มักเกิดขึ้นในวัยผู้สูงอายุ แต่หากพฤติกรรมเหล่านี้เริ่มสร้างปัญหา หรือส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ เรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับอาการของโรค รวมถึงข้อบ่งชี้ และแนวทางการป้องกันและแก้ไขโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของในผู้สูงอายุได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สมาคมจิตเวชศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา ได้คำนิยามถึงโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ ว่าเป็นการเก็บสะสมสิ่งของที่ผู้อื่นมองว่าไม่มีค่าไว้มากเกินไป โดยผู้ที่มีอาการดังกล่าวจะไม่สามารถตัดใจทิ้งสิ่งของที่เก็บสะสมเอาไว้ได้ โดยเชื่อว่าของเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในอนาคต จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันทำให้บ้านหรือที่ทำงานเต็มไปด้วยสิ่งของที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตามผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีพฤติกรรมแตกต่างจากนักสะสม เนื่องจากจะเก็บแต่สิ่งของทั่วไปที่ไม่ได้หายากหรือมีราคา และไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น หนังสือพิมพ์เก่า นิตยสารเก่า กล่องพัสดุขวดน้ำ ผู้ที่มีอาการของโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ มีจำนวนประมาณ2% ถึง 6% ของประชากรบนโลก และส่วนใหญ่มักพบได้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง 55-94 ปี โรคเก็บสะสมของคืออะไร โรคสะสมของหรือ HoardingDisorder เป็นโรคทางจิตเวชที่ผู้ป่วยมีภาวะผิดปกติทางพฤติกรรม ที่ชอบเก็บสะสมสิ่งของต่างๆ ที่ประโยชน์น้อย มีค่าน้อย อย่างมากมายรกรุงรังเต็มบ้านทุกซอกทุกมุม ลุกลามออกมา รอบๆบ้าน เช่น ถุงต่างๆที่ใช้แล้ว ส่งผลให้เกิดความรกรุงรังหมักหมมสกปรก อับ ส่งกลิ่นเหม็น อากาศไม่ระบาย ไม่เหลือที่ใช้สอย แม้แต่ที่นอนและที่ทำอาหาร ส่งผลต่อการพักผ่อนหลับนอน อาหารการกิน ร่างกายจึงอ่อนแอขาดอาหาร และเกิดปัญหาทางอารมณ์และจิตใจที่เกิดสะสมต่อเนื่อง นอกจากนี้สภาพที่พักอาศัยก็ยังก่อเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงเป็นที่อยู่ของสัตว์พาหะโรค เช่น แมลงสาบ หนู ปลวกมด และสัตว์อันตราย อย่างแมงป่อง ตะขาบงู แมงมุม ผู้ป่วยจะไม่ยอมให้ใครเข้าบ้าน เพราะจะรู้สึกอึดอัดและอับอาย และมักวิวาทบาดหมางกับญาติพี่น้องและข้างบ้านเป็นประจำ ทำให้ต้องแยกตัวอยู่คนเดียว นอกจากนี้ผู้ป่วยยังจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สะดุดของล้ม สิ่งของล้มทับ และจากโรคต่างๆที่สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมที่สกปรก อย่างเช่นภูมิแพ้ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจ อย่างวัณโรค วันนี้จะพาท่านไปฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทานตะวัน อวิรุธวรกุล จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พูดถึงโรคเก็บสะสมของ ผู้ที่มีอาการของโรคเป็นอย่างไร และการดูแลรักษาไปติดตามกันค่ะ
แพทย์หญิงทานตะวันอวิรุธวรกุลนะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ พฤติกรรมก็คือว่าจะมีลักษณะชอบเก็บสะสมสิ่งของ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าจะเสียดายที่จะ ทิ้งอะไรเงี้ยนะคะ โดยอาการหลักๆก็คือว่า จะต้องการเก็บสะสมของนะคะไม่ของไม่จำเป็นต้องเป็นของมีค่าในเช่นมูลค่าแพงนะคะ แต่เป็นมูลค่าทางจิตใจ มากกว่า แล้วก็จะมีปัญหาในการทิ้งของ จะรู้สึกว่าตัดใจยากที่จะทิ้งของ แล้วก็มีปัญหาในการแยกกลุ่มสิ่งของออกจากกันนะคะ คือเก็บสะสมของบางทีก็จะเก็บ หลายๆสิ่งมารวมๆปนๆกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ของที่เก็บเนี่ยก็จะค่อนข้างแน่นห้องมากนะคะ จนบางทีไม่มีพื้นที่ในการใช้สอย นะคะ รวมถึงมันเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันกับของที่เก็บเยอะแยะมากมายตรงนั้น เริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพกายหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปเลยค่ะ สาเหตุก็ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นโรคที่มีการค้นพบ แล้วก็งานวิจัยตรงนี้ยังไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าที่พบได้มากๆก็คือเช่นเป็นเรื่องของพันธุกรรม โดยพบว่า คนที่เป็นโรคนี้เนี่ย50%เนี่ยมีคนในครอบครัวที่เป็นญาติสายตรง เป็นโรคที่มีลักษณะอาการคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน หรือเป็น โรคทางมีความบกพร่องทางสมองบางส่วนแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นการทำวิจัยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่อาจจะไม่ได้ต้องเป็นของมีมูลค่าสูงก็เป็นของทั่วไปแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่า อยากเก็บนะคะเป็นมูลค่าทางจิตใจที่พบเยอะๆก็จะเป็นพวกหนังสือนิตยสารเสื้อผ้าขวดพลาสติก ขวดน้ำอะไรแบบนี้นะคะที่เก็บหรือถุงพลาสติกที่เก็บเยอะๆนะคะ พอๆกันทั้งชายหญิงนะคะจริงๆโรคนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นนะคะแต่ว่าอาการยังไม่ชัดมากเพราะวัยรุ่นเนี่ยของไม่ค่อยเยอะนะคะฉะนั้นมันก็จะดูไม่ชัดเจนแต่พอยิ่งโตเนี่ย มีโอกาสที่จะมีของเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะฉะนั้นอาการของโรคก็เลยชัดนะคะเพราะว่าของก็จะเยอะแล้วไม่ค่อยได้ทิ้ง แล้วก็เก็บไว้เยอะๆสุมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยโรคนี้จะมาชัดเจนตอนอายุ30ขึ้นไปเพราะว่าเป็นช่วงที่เริ่มมีของเยอะ ถ้าคนที่มี30ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีของเยอะซึ่งคนทั่วไปก็จะมีการเก็บแยกทิ้งไปแต่ว่าถ้าคนเป็นโรคนี้เขาก็จะเก็บไปทุกอย่างไม่ค่อยทิ้งฉะนั้นมันของก็จะเริ่มเยอะขึ้นมากในช่วงวัย30ขึ้นไปอะค่ะ เขาคิดอย่างนั้นนะคะเขาที่จะหวงของทุกอย่างเขารู้สึกว่าของแต่ละอย่างมีโอกาสจะใช้ได้อีกเป็นประโยชน์ต่อไปทำให้ตัดใจไม่ได้เงี้ยค่ะนี่คือเป็นความคิดของคนที่เป็นโรคนี้เขาก็จะหวงที่จะต้องเก็บเอาไว้ทุกอย่างเงี้ยค่ะ นักสะสมสิ่งของเนี่ยเขาก็จะเก็บของเป็นหมวดหมู่ค่ะเช่นถ้าเขาบางคนชอบสะสมของเก่าเขาก็จะมีหมวดหมู่ของเขาเก็บของเขาแล้วก็จะโดยทั่วไปก็จะเก็บเป็นระเบียบสวยงามนะคะไม่รกรุงรังนะคะหรือมีจุดที่เก็บเป็นเฉพาะนะคะแล้วก็เขาก็จะไม่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะคือเขาก็จะมี มันก็จะมีการวางแผนว่าจะเก็บของยังไงให้มันไม่รกบ้านให้มันอยู่ในบ้านได้โอเคสวยงามแล้วก็ใช้ชีวิตได้แต่ถ้าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยการเก็บของตรงนั้นจะเกิดผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะคือเก็บจนบางทีฝุ่นเยอะมากแล้วก็ทิ้งไม่ได้เลยบางทีกองทั้งบ้านจนไม่มีที่เดินบันไดไม่มีที่เดินไม่มีที่นั่งกินข้าวไม่มีที่นอนไม่มีอะไรเลยมีแต่ของไปหมดอย่างเงี้ยคือลักษณะการเก็บการวางของมันจะดูเกลื่อน กลาดไปหมดนะคะทั้งบ้านแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตลำบากแล้วก็บางทีมันก็กลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเขาก็ไม่ทิ้งไม่อะไร ก็เก็บมันไว้อย่างนั้นนะคะจนมันส่งผลกับสุขภาพการที่นักสะสมของก็อย่างอื่นเขาก็ปกติก็อะไรที่มันดูเป็นอะไรที่มันไม่ อาจจะเป็นอันตราย หรือว่าเก็บไว้เยอะมันรกรุงรังแล้วมันทำให้การใช้พื้นที่แย่ลงเขา ก็จะมีวิธีเก็บให้มันเป็นระเบียบขึ้นอย่างนี้ค่ะ อายุที่มากขึ้นเนี่ยจริงๆอาการมันดูชัดขึ้นเพราะว่าของมันเยอะขึ้น มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยปริมาณของมันก็จะสะสมเยอะๆๆจนมันจะรบกวนชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆทั้งตัวเขาเองและคนที่อยู่อาศัยด้วยอะค่ะแต่จริงๆไอ้วิธีคิดของเขาที่จะหวงของไม่อยากทิ้งอะไรเลยแล้วก็มีปัญหาในการที่จะแยกเก็บสิ่งของเนี่ย อันนี้เป็นมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วแต่ว่าตัวโรคของอาการมันจะชัดเพราะของมันเยอะขึ้นตามอายุที่มากขึ้นนะคะ ก็คือในคนไข้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมบางรายก็จะมีลักษณะอย่างนี้ได้นะคะที่จะ เก็บข้าวเก็บของอะไรที่ไม่เหมาะสมเก็บไว้แล้วก็หวงของแบบไม่เหมาะสมมาได้แต่ว่าถ้ามาเริ่มตอนวัยสูงอายุเนี่ยต้องสงสัยโรคสมองเสื่อม คือไม่ใช่โรคนี้โรคนี้เนี่ยอาการเริ่มเป็นเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นตอนปลายผู้ใหญ่ตอนต้นด้วยซ้ำคือวัยรุ่นตั้งแต่ต้นเนี่ยสามารถเจอได้ฉะนั้นถ้าเพิ่งมาเป็นคือสมัยวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวไม่เป็นเลยแล้วอยู่ๆมาเป็นตอนมีอายุเลยเนี่ยต้องสงสัยโรคสมองเสื่อมมากกว่าเพราะว่า เจอเยอะว่าพอสมองเสื่อมแล้วทำให้การตัดสินใจการเข้าใจของ มูลค่าของ สิ่งที่ควรเก็บไม่ควรเก็บเนี่ยมันจะเริ่มแยกแยะไม่ได้เมื่อสมองเริ่มเสื่อมอะค่ะ ก็คือจริงๆตัวเขาไม่รู้หรอกว่าผิดปกติว่าเขาคิดว่ามันจำเป็นหมดนะคะแต่ว่าถ้าคนใกล้ชิดเห็นก็บอกเขาได้ ว่า มันเยอะไปแล้วมันอย่างเงี้ยสมมติทั้งบ้านเต็มไปด้วยสิ่งของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยก็อาจจะบอกเขาตรงๆว่าเนี่ยของเนี่ยมันเยอะเกินไป ทำให้เขาเองใช้ชีวิตลำบากคนเข้ามาบ้านก็เข้าไม่ได้ มันก็รบกวนคนอื่นด้วยบางทีก็เริ่มของบางอย่างก็เริ่มอาจจะมีความสกปรกส่งออกไปรบกวนคนข้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยได้อีกฉะนั้นบอกเขาได้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะตรงนี้มันเดือดร้อนคนอื่นยังไงด้วยแล้วก็เดือดร้อนตัวเขายังไง ค่ะ คืออันนี้ต้องฝึกเขาเพราะว่าด้วยตัวโรคเนี่ยทำให้เขาเสียความสามารถเรื่องนี้ไป เขาไม่มีความสามารถในการแยกสิ่งของว่าสิ่งของแต่ละอันไหนมีประโยชน์ที่ควรเก็บอันไหนที่ควรจะทิ้งไปได้แล้วหรืออันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้บริจาคก็ได้อะไรเงี้ยคือเขาเสียความสามารถเรื่องนี้ไป แล้วบางคนก็เสียความสามารถในการแยกกลุ่มสิ่งของด้วยนั่นสิ่งของหลายอย่างบางทีไปปนกันหมดเช่นถุงพลาสติกไปอยู่กองกับหนังสือไปกองกับนิตยสารไปที่ไปรวมกับเสื้อผ้าคือมันไม่ออกมาเป็นหมวดหมู่อะค่ะคือเป็นปัญหาของโรคนี้เขาจะต้องรับการฝึก นะคะว่าเขาต้องฝึกความสามารถเรื่องการแยกแยะสิ่งของให้ได้หนึ่งแยกตั้งแต่ประเภทว่ามีประเภทไหนยังไงควรอยู่แต่ละประเภทควรจะแยกอยู่ด้วยกันเสื้อผ้าควรอยู่ในตู้ หนังสืออาจจะอยู่ในตู้ในชั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่กองหรือต้อง วนกับถุงพลาสติกหรือขวดน้ำอะไรเงี้ยคือเหมือนเขาจะไม่ค่อยเข้าใจใน step แรกด้วยตัวโรคเขาจะปนกันไปหมดนะคะแยกไม่ได้ฉะนั้นเขาต้องฝึกอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเขาต้องฝึกการตัดสินใจด้วยว่า ของอันไหนที่ควรเก็บเพราะมันเป็นประโยชน์จริงๆใช้สอยได้ของอันไหนที่มันเก็บไปก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วอะไรเงี้ยเยอะเกินไปมันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เช่นถุงพลาสติกเนี่ยไม่ต้องเก็บเยอะขนาดนี้อาจจะทิ้งบ้างบริจาคก็ได้หรืออยากไปให้คนอื่นก็ได้ถ้าของยังมีเขาคิดว่าไม่มีประโยชน์มันเยอะเกินไปก็บริจาคได้อันเนี้ยต้องฝึกเขาเหมือนกัน ก็หลายๆอันนะคะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปก็คือถ้าเป็นพวกหนังสือนิตยสารอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาไม่ได้เก็บเป็นระเบียบแล้วบางทีมันก็เก็บเยอะเกินมันก็อาจบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะหรือบางคนเก็บทั้งถุงพลาสติกขวดอะไรมันจะมีแมลงสาบมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดมันก็เป็นเชื้อโรคหมดเลยอะค่ะฉะนั้นอะไรเนี้ยก็มีผลหมดเลยกับสุขภาพกาย มากๆอะนะคะแล้วก็ ของทั้งบ้านบางคนไม่มีที่จะเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยก็หกล้มหกลุกบาดเจ็บได้เพราะว่าเดินขึ้นบันไดไม่มีที่เลยที่เหยียบไปโดนพลาสติกที่ตัวเองไม่ทิ้งมันก็หกล้มหกลุกได้คือมันก่อผลเสียได้หลายส่วนนะคะจากความที่มันของมันเยอะเกิน ก็ต้องไปดูรายละเอียดนิดนึงว่าที่มาของเขาเขาคิดยังไงถึงเช่นบางคนกินเสร็จแล้วก็ไม่ล้างแล้วก็ทิ้งไว้เรื่อยๆเยอะๆเนี่ยเพราะว่าแรงจูงใจแต่ละต้องไปดูแรงจูงใจว่าอะไรเป็นสาเหตุหลักอะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นโรคนี้แรงจูงใจคือเขาคิดว่าของพวกนี้มีประโยชน์แล้วเขาเลยต้องเก็บไว้ก่อนเงี้ยค่ะเขาก็เลยเก็บไว้เพราะว่าเขาตัดใจทิ้งไม่ได้เพราะเขาเล็งเห็นว่าเป็นประโยชน์กับ ชีวิตเขาอะนะคะแต่ถ้าบางคน กินแล้วก็ ทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วไม่เก็บไม่ล้างเนี่ยมันจะมีบางโรคที่ไม่ใช่โรคนี้นะคะแต่เป็นจากความไม่สนใจตัวเองคือไม่ค่อยสนใจสุขอนามัยตัวเองคือเป็นโรคอาการทางจิตชนิดหนึ่งอะค่ะที่ปล่อยปละละเลยตัวเองนะคะหรือบางคนจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ทำให้ไม่ค่อยอยากจะลุกขึ้นมาจัดการอะไรก็ปล่อยชีวิตไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเป็นแค่อาการนี้ยังบอกไม่ได้ต้องไปดูสาเหตุว่า อะไรเป็นแรงจูงใจก็ทำพฤติกรรมนี้เพราะว่าการจะแยกโรคต้องไปดูที่แรงจูงใจข้างใต้ข้างในจิตใจอะค่ะ ก็เจอได้ร่วมที่เจอเยอะๆก็จะเป็นโรคซึมเศร้าก็เจอได้นะคะหรือว่าโรคย้ำคิดย้ำทำ อันนี้ก็จะเจอได้เยอะนะคะหรือโรคของกลุ่มของคนไข้ที่มีลักษณะวิตกกังวล นะคะเช่นโรคการเข้ากลัวการเข้าสังคมอะไรพวกนี้ค่ะก็ พบว่าเจอร่วมกับโรคสะสมสิ่งของเหมือนกัน การรักษาก็จะมี2ส่วนก็มีเรื่องของการใช้ยากับการรักษาด้วยการบำบัดจากพฤติกรรมและความคิดนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการใช้ยาเนี่ยก็จะมียาที่มีกลุ่มไปปรับสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับวิธีคิดทำให้ต้องสะสมของนะคะ ก็มีบทบาทของยาเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของสารเคมีในสมองส่วนนั้น แต่ส่วนของอันนึงที่สำคัญไม่แพ้กันคือการปรับวิธีคิดและพฤติกรรมอย่างที่บอกว่าคนไข้จะต้องฝึกการตัดสินใจ รู้จักฝึกที่จะต้องแยกแยะสิ่งของได้แยกสามารถ ฝึกความสามารถที่จะจัดกลุ่มสิ่งของฝึกที่จะตัดใจทิ้งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นหลักที่เขาต้องฝึกนะคะเราต้องสามารถฝึก priority ของของได้ว่าลำดับความสำคัญของของค่ะว่าเขาควรจะเก็บของอันไหนอันไหนเป็นของสำคัญที่ต้องเก็บและอันไหนที่มันทิ้งได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อบ้านที่มันโล่งขึ้นสะอาดขึ้นอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเขาต้องฝึกทั้งพฤติกรรมแล้วก็ความคิด เพื่อสามารถที่จะไปจัดการชีวิตของเขาใน ระหว่างวันที่ของมันก็เข้ามาในชีวิตตลอดนะคะเขาจะต้องจัดการกับมันยังไง คือถ้าโดยสถิตินะคะของโรคนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1% ถึง6%นะคะแปลว่าในคน100คนมีโอกาสที่จะเจอคนที่เป็นโรคนี้1คนหรือถึง6คน นะคะนี่โดยประมาณของค่าสถิติจากงานวิจัยนะคะส่วนคนที่ อย่างที่บอกค่ะว่าตัวเขาเนี่ยจากการพบแพทย์เนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองป่วย ฉะนั้นคนที่จะช่วยได้คือคนใกล้ชิด นะคะที่อาจจะบอกเขาว่าอาการตอนนี้ที่เราเห็นเขาน่าจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันผิดปกติในการเก็บของก็อาจจะแนะนำเขามาพบแพทย์นะคะ แล้วก็อาจจะใช้เรื่องของสิ่งที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้แล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตเขายังไงเขาลำบากยังไงกับมันหรือคน รักของเขาหรือคนใกล้ตัวลำบากยังไงเนี่ยอาจจะเป็นแรงจูงใจให้เขาเข้ามาพบแพทย์มากขึ้นนะคะ อ๋อ ก็ คนรอบข้างจริงๆที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ ความรักความเข้าใจสำคัญที่สุด ไม่ว่าเขาจะป่วยเนาะแต่เขาก็ยังเป็นคนที่ในครอบครัวของเราเป็นคนที่เรารักกันนะคะฉะนั้นความรักความเข้าใจจะทำให้มีแรงใจทำให้เขาสู้นะคะ เพราะว่าการทิ้งของสำหรับเขาเป็นงานยากมาก คือสำหรับเรารู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วก็บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ ทำไมเขาทำเรื่องแค่นี้ไม่ได้ แต่สำหรับเขามันเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นความรักความเข้าใจ ว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเนี่ย ก็ทำให้เขามีกำลังใจขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องฝ่าฟันกับความแบบ หวงของความอยากจะเก็บของเนี่ย แล้วต้องทิ้งของเนี่ยไม่ใช่งานง่ายสำหรับเขา ฉะนั้นถ้าเรามีเป็นแรงใจให้กับเขาเนี่ยจะทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้น ที่จะต่อสู้กับโลกนี้จน ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น กำลังใจความรักความเข้าใจเนี่ยจะช่วยได้มากๆนะคะ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast